สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูบีในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย
ตัวหารร่วมมากหรือหรม ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับ ตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป ได้ลงตัวเราจะเรียกว่าตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมของจำนวนนับเหล่านั้น 1 จะเป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของจำนวนนับเหล่านั้น ตัวหารร่วมที่มากที่สุดเราจะใช้ตัวอักษรย่อว่าหรม หรมของจำนวนนับ2จำนวนขึ้นไปเนี้ย เราจะหมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หารจำนวนนับนั้นลงตัวการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมก็คือการหาหรมของจำนวนนับตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป โดยการหาตัวหารร่วมเราจะต้องหาตัวหารร่วมของแต่ละจำนวนนับก่อน จากนั้นเราก็จะพิจารณาต่อว่าจำนวนนับที่กำหนดมีตัวหารร่วมกี่จำนวน แล้วหลังจากนั้นเราก็ดูว่าจำนวนนับใดที่เป็นตัวหารมากที่สุดนั่นคือหรมของจำนวนนับนั้นๆ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้ในเรื่องการหาหรม โดยการหาตัวหารร่วม วันนี้ครูก็จะมาทบทวนในเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับให้นักเรียนก่อน 12 จะมีตัวประกอบคือ 1 2 3 4 6 และ 12 จะเห็นได้ว่า 1 2 3 4 6 และ 12 จะสามารถหาร 12 ลงตัวทั้งหมดเราจึงเรียกว่าเป็นตัวประกอบ ต่อไป 20 ก็จะมีตัวประกอบคือ 1 2 4 5 10 และ 20 เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วตัวประกอบของแต่ละจำนวนคืออะไรเราก็มาดูว่า ตัว หารร่วมกัน ก็จะมี 1 2 4 เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้จะเป็นตัวหารร่วม ของ 12 และ 20 ก็คือกล่าวได้ว่า 1 2 และ 4 จะเป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวร่วมของ 12 และ 20 และตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดของ 12 และ 20 ก็คือ 4 เราจึงเรียก 4 ว่าเป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุด ของ 12 และ 20 หรือว่าเราเรียกว่าเป็นหรมนั่นเอง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 โจทย์บอกว่าจงหาหรมของ 12 และ 24 เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราก็จะหาตัวหารของ 12 ก่อน หรือว่าดูว่าตัวประกอบของ 12 มีอะไรบ้าง แล้วก็จะมี 1 2 3 4 6 12 ตัวหารของ 24 1 2 3 4 6 8 12 24 จากนั้นเราก็ดูว่าตัวหารร่วมของ 12 และ 24 มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมก็จะมี 1 2 3 4 6 12 จากนั้นเราก็ดูว่าหรมของ 12 และ 24 เราก็จะดูว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุด เพราะว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือหรมของจำนวนนั้นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นดังนั้นหรมของ 12 และ 24 คือ 12 ต่อไปตัวอย่างที่ 2 จงหาหรมของ 28 และ 70 เพราะฉะนั้นตัวหารของ 28 ก็จะมี 1 2 4 7 14 และ 28 ตัวหารของ 70 ก็จะมี 1 2 5 7 10 14 35 และ 70 ตัวหารร่วมของ 28 และ 70 ก็จะมี 1 2 7 14 เพราะฉะนั้นหมดแล้วตัวหารที่ร่วมกันระหว่าง 28 และ 70 เพราะฉะนั้นหรมของ 28 และ 70 เราก็ดูว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็จะเป็น 14 ดังนั้นหรมของ 28 และ 70 คือ 14 ต่อไปตัวอย่างที่ 3 จงหาหรมของ 36 และ 42 แล้วดูตัวหารของ 36 ก็จะได้แก่ 1 2 3 4 6 9 12 18 36 ตัวหารของ 42 ได้แก่ 1 2 3 6 7 14 21 42 จากนั้นเราก็มาหาตัวหารร่วมของ 36 และ 42 แล้วก็จะมี 1 2 3 6 เพราะนั้นได้ตัวหารร่วมมาแล้วเราก็มาหาว่าหรมของ 36 และ 42 ก็จะดูตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือหรมดังนั้นหรมของ 36 และ 42 คือ 6 ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 1 ของการหาหรมของจำนวนนับ 3 จำนวน อันนั้นจงหาหรมของ 8 20 และ 32 อันดับแรกเราหาตัวหารของ 8 ก่อน ก็จะได้ 1 2 4 8 ต่อไปตัวหารของ 20 ก็จะได้แก่ 1 2 4 5 10 20 ต่อไปตัวหารของ 32 ก็จะได้แก่ 1 2 4 8 16 32จากนั้นเราก็ดูตัวหารร่วมของ 8 20 และ 32เพราะนั้นตัวแรกก็จะเป็น 1เพราะนั้นตัวต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวต่อไปก็จะเป็น 4เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวหารร่วมของจำนวนนับทั้ง3จำนวนหมดแล้ว ทีนี้เราก็ดูว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุด เพราะนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือหรมนั่นเอง เพราะนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือ 4 ดังนั้นหรมของ 8 20 และ 32 ก็คือ 4ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 2 จงหาหรมของ 15 45 และ 60 เราก็จะดูก่อนว่าตัวหารของ 15 ก็จะมี 1 3 5 15 ตัวหารของ 45 ก็จะมี 1 3 5 9 15 45ต่อไปตัวหารของ 60 ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 60จากนั้นเราก็มาดูว่าตัวหารร่วมมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมตัวแรกก็จะมี 1 3 5 15เพราะฉะนั้นหรมของ 15 45 และ 60 เราก็ไปดูที่ตัวหารร่วม เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุด ก็จะเท่ากับหรมของจำนวนนั้นๆเพราะฉะนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดคือ 15 ดังนั้นหรมของ 15 45 และ 60 คือ 15ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างของการหาหรมของจำนวนนับ 3 จำนวน จงหาหรมของ 26 65 และ 91 เพราะฉะนั้นตัวหารของ 26 ได้แก่ ก็จะมี 1 2 13 26 ต่อไปตัวหารของ 65 ได้แก่ 1 5 13 65 ตัวหารของ 91 ได้แก่ 1 7 13 91 จากนั้นเราก็มาดูว่าตัวหารร่วมมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตัวแรกก็จะมี 1 13 เพราะฉะนั้นก็จะมีแค่ 2 จำนวนที่เป็นตัวหารร่วมกันของ 26 65 และ 91 จากนั้นเราก็ดูว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุด ก็จะมี 13 ที่มีเป็นตัวหารร่วมที่มากที่สุด ดังนั้นหรมของ 26 65 และ 91 คือ 13 ทีนี้เรามาดูการหาหรมของจำนวนนับทั้ง 4 จำนวนกันบ้าง เพราะฉะนั้นจากที่เราได้เรียนรู้ในการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมของจำนวนนับ 2 จำนวนมาแล้ว 3 จำนวนมาแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่ 1 ของการหาหรมของจำนวนนับ 4 จำนวน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราก็หาตัวหารของ 12 ก่อน ก็จะได้แก่ 1 2 3 4 6 12 ตัวหารของ 15 ก็จะได้แก่ 1 3 5 15 ต่อไปตัวหารของ 18 ก็จะได้แก่ 1 2 3 6 9 18 ต่อไปตัวหารของ 24 ก็ได้แก่ 1 2 3 4 6 8 12 24 จากนั้นเราก็มาดูตัวหารร่วมของ 12 15 18 และ 24 เพราะฉะนั้นตัวแรกก็จะเป็น 1 เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็จะเป็น 3 จะเห็นได้ว่าจะไม่มีตัวหารร่วมกันของจำนวนนับทั้ง 4 จำนวนแล้ว ทีนี้เราก็ดูตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือ 3 ดังนั้นหรมของ 12 15 18 และ 24 ก็คือ 3 ต่อไปเราดูตัวอย่างที่ 2 จงหาหรมของ 45 60 75 และ 90 ตัวหารของ 45 ได้แก่ 1 3 5 9 15 45 ตัวหารของ 60 ได้แก่ 1 2 3 4 5 6 10 12 15 20 30 60 ตัวหารของ 75 ได้แก่ 1 3 5 15 25 75 ตัวหารของ 90 ได้แก่ 1 2 3 5 6 9 10 15 18 30 45 90 จากนั้นก็มาเช็คตัวหารร่วม ตัวหารร่วมตัวแรกก็จะมี 1 3 5 15หมดแล้วทีนี้ เราก็จะมาดูว่าหรม ของ 45 60 75 และ 90 ก็จะดูตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด เพราะนั้นก็คือ 15 ดังนั้นหรมของ 45 60 75 และ 90 คือ 15ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 3 ของการหาหรมของจำนวนนับ 4 จำนวน จากโจทย์จงหาหรมของ 16 64 80 และ 96 เราก็จะเริ่มจากหาตัวหารของ 16 ได้แก่ 1 2 4 8 16 ตัวหารของ 64 ได้แก่ 1 2 4 8 16 32 64 ตัวหารของ 80 ได้แก่ 1 2 4 5 8 10 16 20 40 80 ตัวหารของ 96 ได้แก่ 1 2 3 4 6 8 12 16 24 32 48 96 จากนั้นเราก็มาหาตัวหารร่วม ตัวหารร่วมก็จะมี 1 2 4 8 16เพราะฉะนั้นหรมของ 16 64 80 และ 96 เราก็ดูตัวหารร่วมที่มากที่สุด นั่นคือ 16 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 16 คือคำตอบของหรม ของ 16 64 80 และ 96
เป็นไงบ้างครับนักเรียน จากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วม นักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ แต่นักเรียนสงสัยหรือยังไม่เข้าใจนักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปซ้ำอีกรอบ แต่ถ้าเรียนเข้าใจแล้วอย่าลืมทำใบงานมาส่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ